กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลระแงะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของโรงพยาบาลระแงะ และกระทรวงสาธารณสุข ที่เน้นความสำคัญของคุณภาพมาตรฐานในการบริการผู้ป่วย กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ เป็นหน่วยงานหนึ่งของโรงพยาบาลระแงะ จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากร และคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ และส่งเสริมให้เป็นที่ยอมรับขององค์กรวิชาชีพและสาธารณชน โดยการนำกระบวนการเพื่อพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาล มาตรฐานเทคนิคการแพทย์ ฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า มาใช้ในการพัฒนา เพื่อก้าวสู่ห้องปฏิบัติการคุณภาพ และพร้อมรับการรับรองคุณภาพมาตรฐานสากล วัตถุประสงค์ เพื่อตรวจวิเคราะห์ สิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว แม่นยำ เชื่อถือได้ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรม จริยธรรม และสร้างความพึงพอใจแก่ผู้ใช้บริการ ผู้ใช้บริการได้รับผลการวิเคราะห์ภายในเวลาที่กำหนด มีการเข้าร่วมโครงการควบคุมคุณภาพ โดยองค์กรภายนอก หรือ อี คิว เอ มีการควบคุมคุณภาพภายในห้องปฏิบัติการ ขอบเขตการให้บริการ เป็นห้องปฏิบัติการที่ตรวจวิเคราะห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ตรวจวิเคราะห์ สนับสนุนงานบริการในเขตอำเภอระแงะ และโรงพยาบาลในอำเภอข้างเคียง โครงสร้างองค์กรของหน่วยงาน มีนายแพทย์เอกวิทย์จินดาเพชร เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลระแงะ โดยมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบสาม คน เป็นนักเทคนิคการแพทย์ สิบ คน นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ หนึ่ง คน พนักงานพิมพ์ หนึ่ง คน พนักงานบริการ หนึ่ง คน หนึ่ง เทคนิคการแพทย์หญิง ปัทมาเจ๊และ ตำแหน่ง นักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการ หัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ สอง เทคนิคการแพทย์หญิง ฟาตีมะ อาแวกาจิ ตำแหน่ง นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ สาม เทคนิคการแพทย์หญิง นัทยูวา ดิงนามอ ตำแหน่ง นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ สี่ เทคนิคการแพทย์หญิง สุไมนี มะแร ตำแหน่ง นักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการ ห้า เทคนิคการแพทย์หญิง สุริยนี ดอนิแม ตำแหน่ง นักเทคนิคการแพทย์ หก เทคนิคการแพทย์หญิง อาซียะมูซา ตำแหน่ง นักเทคนิคการแพทย์ เจ็ด เทคนิคการแพทย์หญิง กูอานีฟา เพชรจรัสอัมพร ตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ แปด เทคนิคการแพทย์หญิง ซูไฮลากาเซง ตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ เก้า เทคนิคการแพทย์หญิง นูรุลนิสา รือสะ ตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ สิบ เทคนิคการแพทย์หญิง ตัชรียาน เจ๊แม ตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ สิบเอ็ด นางสุนารีมะแซ ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบสอง นางปนัดดาแซลีมา ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ สิบสาม นายวราดิน เจ๊มามะ ตำแหน่งพนักงานบริการ การดำเนินงานประกอบด้วยงานต่างๆดังต่อไปนี้ งานจัดเก็บสิ่งส่งตรวจ การเก็บสิ่งส่งตรวจเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ขั้นตอนหนึ่งในการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ดังนั้นไม่ว่าจะมีเครื่องมือตรวจวิเคราะห์ดี ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย หรือมีผู้ตรวจวิเคราะห์ที่มีความเชี่ยวชาญมากเพียงใดก็ตาม ถ้าสิ่งส่งตรวจไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม ก็จะทำให้ผลตรวจวิเคราะห์ที่ได้ผิดพลาดไม่มีความหมาย เพราะไม่ได้สะท้อนถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยจริง ตามที่แพทย์ต้องการ มากกว่านั้น หากแพทย์นำผลตรวจวิเคราะห์ที่ได้ไปใช้ อาจทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาผิดพลาด และอาจเกิดอันตรายร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้ เซ็นเตอร์แล็บแบ่งออกเป็นงานต่างๆดังนี้ หนึ่ง งานโลหิตวิทยา เป็นการตรวจหาความผิดปกติหรือการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือด สอง งานเคมีคลินิก เป็นการตรวจวิเคราะห์หาปริมาณของสารเคมีในเลือดและสารน้ำต่างๆในร่างกาย เช่น การตรวจวัดระดับน้ำตาล ไขมันในเลือด ตรวจระดับเกลือแร่ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เป็นต้น สาม งานภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิก เป็นการตรวจสภาวะการติดเชื้อและการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของร่างกาย เช่น การตรวจวิเคราะห์ไทรอยด์ การตรวจวินิจฉัยโรคไวรัสตับอักเสบ การติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เป็นต้น สี่ งานจุลทรรศน์ศาสตร์คลินิกและปรสิตวิทยา เป็นการตรวจหาความผิดปกติหรือการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆในระบบทางเดินปัสสาวะและระบบทางเดินอาหาร เช่น การตรวจตะกอนปัสสาวะ การตรวจหาไข่พยาธิในอุจจาระ การตรวจการตั้งครรภ์เป็นต้น ห้า งานจุลชีววิทยาคลินิก เป็นการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ เพื่อตรวจหาจุลชีพที่ก่อให้เกิดโรค หรือเพื่อประกอบวินิจฉัยโรคติดเชื้อแบคทีเรีย เช่น เพาะเชื้ออัตโนมัติ ฮีโมคัลเจอร์ การตรวจวิเคราะห์เรื่องวัณโรค เป็นต้น หก งานธนาคารเลือด เป็นการทดสอบหมู่โลหิต จัดหาโลหิต และส่วนประกอบของโลหิตที่เข้ากันได้ให้กับผู้ป่วยอย่างปลอดภัย โรงพยาบาลเราจะสำรองเลือดจากกาชาด จังหวัดสงขลา และโรงพยาบาลแม่ข่าย เจ็ด งานอณูชีวโมเลกุล อยู่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน เป็นการตรวจวิเคราะห์ เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test ที่ตรวจแบบเจาะลึกระดับ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นเทคนิคการตรวจระดับชีวโมเลกุล ที่สามารถค้นหาเชื้อ เอช พี วี ได้ในระยะก่อนที่จะเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูก ทำให้สามารถป้องกันและรักษาเชื้อ เอช พี วี ได้ก่อนที่เชื้อจะพัฒนาเป็นมะเร็งปากมดลูก ซึ่งวิธีนี้มีความแม่นยำอย่างมาก ต่างจากการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกวิธีอื่นๆในปัจจุบัน ส่วนรายการแลบที่ไม่เปิดบริการตรวจวิเคราะห์จะส่งต่อหน่วยงานภายนอกตรวจดังนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ สอง ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา สาม ศูนย์วัณโรคที่ สิบสอง จังหวัดยะลา สี่ อาร์ ไอ เอ Lab หาดใหญ่ งานวัสดุวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นงานที่เกี่ยวกับการจัดซื้อ จัดหา วัสดุวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้กับหน่วยงานในโรงพยาบาลระแงะ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีการรับของ จ่ายของ มีแผนการเบิก สอง สัปดาห์ต่อครั้ง ห้องล้างเครื่องมือ เป็นห้องสำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้แล้ว เช่น กระปุกปัสสาวะ ทิวแก้ว เป็นต้น ห้องสำนักงาน เป็นห้องเกี่ยวกับการทำเอกสารคุณภาพ วิชาการ พิมพ์หนังสือ คำสั่ง ประกาศ บันทึกข้อความ ระเบียบ ข้อบังคับ รายงานการประชุม จัดเก็บข้อมูลสถิติผู้รับบริการ และพิมพ์ข้อมูลในฐานข้อมูล เพื่อเสนอที่ประชุมคณะกรรมการบริหารทุกเดือน มีการพิมพ์เอกสารจัดซื้อวัสดุวิทยาศาสตร์การแพทย์ รวมถึงลงข้อมูลในระบบ อี จี พี เป็นต้น
กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลระแงะยินดีต้อนรับพร้อมบริการด้วยใจค่ะ เย้